ลุงยาก็ถามคุณยายดูนะครับ ว่าเมื่อก่อนนะเวลาเคี้ยวหมาก ทำยังไงไม่ให้หมากมันยันนะครับ ก็เทคนิคก็คือดมก่อนนะครับ
Okay.
จะให้ดมก่อนนะครับ ก่อนเคี้ยวหมากเนาะ เนี่ยนะครับ เราก็ใส่ไปก่อน ส่วนอันนี้เก็บไว้นะครับ เปลือกอันนี้เก็บไว้ เอาไว้สีฟัน เอาไว้สีฟัน เราก็เคี้ยวนะครับ ปู่บอกเองแล้วว่าให้ซื้อสามเก้า ไม่เชื่อปู่ เป็นไงล่ะ ฮะ เพื่อน นี่นะครับ เป็นต้นนางเสือดาวนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ต้นใหญ่มาก นี่นะครับ ใบแดงเลย นี่นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเมล็ดของอ่า นางเสือดาวนะครับ ที่ลุงยาเพาะเมล็ดไว้เมื่อวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ก็ ระยะเวลาสามเดือนฝ่านะครับ ก็เหลือรอดอยู่ประมาณสิบฝาต้นนะครับ และใบที่สี่ใบที่ห้าแล้วนะครับ ไอ้ส่วนครึ่งนี้โดนแดดส่องนะครับ ลุงยาเผลอไปวางตากแดดนะครับ ก็กลับมาชมอีกทีก็ ไหม้ราบหมดเลยนะครับ ก็เหลือรอดอยู่แค่ แค่นี้นะครับเมล็ดนางเสือดาว ก็ ลุงยาตอนนี้ก็ทำเป็นฟอร์มกอนะครับ ฟอร์มกอก็ต้นจะใหญ่มากอ่ะ มีสองต้นใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ นั่นนะครับ ดูมือลุงยา อ่ะ <laughs> ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ อ่าวันนี้ลุงยาจะมาอ่า ก็ นี่นะครับก็จะย้ายอ่า อ่าเมล็ดเมล็ดของ อ่านางเสือดาวนะครับ เมล็ดของนางเสือดาวนะครับต้นนี้นะครับนี่นะครับ ต้นใหญ่ๆอ่ะนี่นะครับ ต้นใหญ่ๆเลยนี่นะครับ ดูลุงยา <laughs> อ่าเป็นต้นแม่แม่นะครับ แม่ของอ่าเมล็ดตรงนี้ที่ลุงยาเพาะเมื่อสามเดือนก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่าใบใบและทรงใบและทรงต้นใหญ่มากนะครับ อ่าส่วนเมล็ดก็นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลุงยาจะให้ดูใกล้ๆนะครับ อ่าตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่อ่าสามพฤศจิกาที่ลุงยาเพาะเมล็ดนะครับสามเดือนฝ่าเลยนะครับ ก็ อ่าเหลือรอดอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ อยู่ครึ่งหนึ่งส่วนฝั่งนี้ก็ถูกแสงนะครับ ถูกแสงประมาณครึ่งวัน อ่าลุงยากลับมาไม่ทันก็เลยแห้งตายหมดเลยนะครับ ก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ อ่าสามเดือนฝ่า เฮ้ยลบลบ มา อ่าย้ายใส่ใส่กระถางนะครับ นี่นะครับ เป็นดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปูเนาะ นี่นะครับ ดินใบก้ามปูกับดินใบมะขามนะครับ ผสมกัน นะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นลุงยา ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก อ่ะนี่นะครับ หมากหมาก ก็ อ่ะก็เป็นกาวเทปนะครับกาวเทปที่ใส่ ก็ เอ่อ ลุงยาก็ถามคุณยายดูนะครับ ว่าเมื่อก่อนนะเวลาเคี้ยวหมาก อ่าทำยังไงไม่ให้หมากมันยันนะครับ ก็เทคนิคก็คือดมก่อนนะครับ เขาให้ดมก่อนนะครับ ก่อนเคี้ยวหมากเนาะ อ่ะนี่นะครับ เราก็ใส่ไปก่อน ส่วนอันนี้เก็บไว้นะครับ เปลือกอันนี้เก็บไว้ เอาไว้สีฟัน เอาไว้สีฟัน เราก็เคี้ยวนะครับ เกมกระโถนมามาแล้วครับเกมกระโถนด้วย เดี๋ยวเอาอีกคำนึงนะครับ เป็นผ้าเทปที่ม้วนเอาไว้นะครับไม่ไม่ให้หลุด เหมือนเดิมนะครับดมก่อน เพื่อไม่ให้หมากยันนะครับเพราะว่าเวลาหมากยันนี่จะ มึนมึนหัวมากครับ อืมครับดมก่อนดมก่อน ครับ ส่วนอันนี้เราก็ตัด ตัดปลายหน่อยนึงนะครับ อืม นะครับ เป็นเปลือกของหมากนะครับ เอาไว้สี เออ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  ปู่ไม่เมา ใครว่าปู่เมา ปอมึนมึนมึน เนาะ นี่ลุงยาเตรียมมาแล้วครับอืม แก้หมากจัน นี่ สุดยอดเลยเพื่อนๆลุงยากลับมาเป็นลุงยาแล้ว สุดยอดเลย
Okay.
เราลองไปทำดูนะครับเวลาทานหมากหรือทานอะไรเนี่ย หมากยันแล้วมือเราก็ เอาที่คาดผมรัดไว้ รับรอง เยี่ยม อ่ะนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาก็จะ ปลูกเลยเนาะ ลุงยาต้องหาไม้หาไม้แคะก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับ ก็ เอาปลูกลงเลยนะครับใบ ใบมะขามกับใบก้ามปูนะครับปลูกลงไปเลยเนาะ อ่ะนะครับ อ๋อ ปู่บอกเองแล้วว่าให้ซื้อสามเก้า ไม่เชื่อปู่ เป็นไงล่ะ
Okay.
ลุงยาเป็นอะไรไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงยามเอาหมากแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ อ่ะนะครับได้หนึ่งต้นแล้วเนาะ ไม้สีแขว อ่ะ นี่นะครับ อ่าก็มีประมาณเท่านี้นะครับลุงยาก็ อ่าปลูกสองต้นนะก่อนครับ <laughs> เพราะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเวลาจะล่วงเลยไปเยอะเนาะ อ่า ก็วันนี้ อ่าสรุปคลิปวันนี้นะครับลุงยาก็อ่ามาย้าย มาย้ายเมล็ดพันธุ์ที่ลุงยาเพาะไว้เมื่อ เอ่อ เมื่อวันที่สามเดือนพฤศจิกายนนะครับระยะเวลาวันนี้วันที่อ่า วันนี้เดือนกุมภาแล้วเนาะ เอ่อวันที่ เก้าวันที่แปดหรือวันที่เก้านี่แหละครับ <laughs> ลุงยาจะไม่ได้ สามเดือนกว่าแล้วครับเมล็ดพาเมล็ดพันธุ์ของ อ่านางเสือดาวต้นนี้นะครับ อ่าผสมกับ ม่วงมงคลนะครับก็ไม่รู้ว่าอ่า ลูกเขาเนี่ยจะออกมาเป็นสีอะไรเนาะ ใช้เวลายาวนานมากเลยนะครับแต่ว่า อืมอย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่งท้อราคาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อ่าปลูกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีขึ้นมีลงแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีขึ้นนะครับสำหรับราคาเนาะ ก็ เอ่อคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ อ่ะขอบคุณมากๆนะครับ หมากหมากไม่ยันนะครับ ต้องใส่ต้องใส่ที่คาดที่คาดหัวนะครับ หมากไม่ยันนะครับ